ครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผมช่างหยัดนะครับ วันนี้เอารถ พี่ชายมารีวิวให้ชมนะครับ เพราะว่าพี่ชายคิดถึงรถแล้วครับ อยากขับแล้วอยากคล่อมแล้วนะครับคันนี้ส่งมา นานแล้วนะครับ รออะไหล่ กว่าจะประกอบเสร็จนะครับ คันนี้เป็น Honda NSR 150 R ตาเหลี่ยมนะครับ R ตาเหลี่ยม 150R ตาเหลี่ยมนะครับ คันนี้ส่งมาเป็นชิ้นเลยนะครับ คันนี้ส่งมาเป็นชิ้นเลย ครับผมต้องประกอบใช้เวลานะครับ นานแล้วก็ต้องใส่ใจต้องประณีตเลยนะครับคันนี้ สุดฝีมือเลยครับ คันนี้ เปิดตำราทุกเล่มเลยครับในหัวสมอง ครับเพราะว่าคันนี้ส่งมาเป็นชิ้นจริงๆครับ แคลงก็มีแคลงซ้ายขวาอย่างเดียวมาแบบนี้ผมก็ต้อง ครับผมประกอบใหม่หมดเกียร์เรียงใหม่หมดนะครับ นับ ตั้งแต่เกียร์ราวเกียร์ต่างๆนะครับ คันนี้มาเป็นชิ้นเลยครับ โช้คหน้าก็มาเป็นชิ้นครับมาแกนมากระบอกมาสปริงครับผม ครับ ก็วันนี้เสร็จแล้วครับ ได้เวลา เทสสักทีครับผมจริงๆก็น่าจะเสร็จนานแล้วครับแต่มันติดนู่นติดนั่นติดนี่นะครับ ขาดอะไรตัวนั้นตัวนี้นะครับมันก็เลยนานนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะครับ มันติดที่อะไหล่นิดหน่อยนะครับ ครับรีวิวให้ชมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวให้ชมรอบตัวรถก่อน ครับคันนี้พวกน็อตพวกอะไรชุบนะครับ ชุบส่วนตัวไหนมันเสียมันเกลียวเสียอะไรต่างๆมันตาบไม่ได้มันเอาไดล้างเกลียวไดตาบล้างเกลียวไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็มีตัวที่ใช้ไม่ได้เยอะเลยผมก็หาน็อตหานู่นนี่นั่น เบิกใส่นะครับ ครับประมาณนี้เดี๋ยวรอบห่างๆก่อนเดี๋ยวผมจะซูมเข้าชัดๆอีกที นะครับอันนี้เป็น Honda NSR 150R ตาเหลี่ยมนะครับ ลายนี้เขาเรียกลายอะไรผมจำไม่ได้แล้วปี จำปีไม่ได้นะครับเจน น่าจะเป็นเจน2นะครับเจน2หรือ3นี่แหละ ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับผมก็เม้นตอบ แทนผมด้วยนะครับถ้าผมเม้นผิดยังไง ครับผมให้ชมรอบๆรถก่อนครับ คันนี้ผมประกอบใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับ ครับผมลูกปืนล้อหน้าหลัง ครับผ้าเบรกปั๊มเบรก ลูกสูบเบรกลูกยาง คือ คาลิเปอร์เบรกลูก ปั๊มเบรกนี่มาเฉพาะปั๊มครับผมก็ประกอบใหม่หมดเลยครับ O-ring ต่างๆลูกยางต่างๆนะครับ ปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกหน้าปั๊มเบรกล่าง ครับมาเป็นชิ้นเลยครับ ทุกชิ้นเลยก็ เอาง่ายๆ คือพี่ชายเจ้าของรถส่งมาเป็นกล่องเลยครับ ส่งมาเป็นกล่องเลย11กล่องหรือ12กล่องนะจำไม่ได้นะครับ เป็นชิ้นทุกชิ้นเลยครับ ครับ ปั๊มเบรกหลังก็มาเป็นปั๊มเลยนะครับปั๊มเบรกหลังก็ไส้มันไม่มีก็มีมาแต่กระบอก พวกนี้ก็โอลิงอะไรต่างๆ ก็ หาเบิกใส่กว่าจะได้นะครับ ตรงนี้มันจะมีโอลิง ตอนนี้ท่อนี่มันหาเบิกแท้ใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ มันเลิกผลิตนานแล้วครับ ก็ต้องใช้ท่อไอ้นี้ ครับ ท่อ คล้ายๆท่อแก๊สนะครับ ท่อแรงดันสูงนะครับ แล้วมาใส่ได้เหมือนกันครับผม ครับพวกนี้พวกสายเบรกนี่ พี่ชายเบิกใหม่หมดเลยครับ คืออะไรที่พี่ชายแกเบิกได้แกเบิกอย่างเดียวครับผม สปริง ดึงสวิตช์เบรก ดึงสวิตช์สต็อปเบรกหลังยังเบิกใหม่เลยครับตัวนี้เล็กๆมองเห็นไหมครับ ไม่โฟกัส ครับ สวิตช์เบรกหลังก็เบิกใหม่นะครับ ครับสายตัวทีครับผม เปลี่ยนใหม่ครับ ครับ ลูกแหวน ครับคันนี้ประกอบใหม่ทุกชิ้นครับบอกเลยครับไม่ต้องอธิบายมาก บอกแค่ว่าประกอบใหม่ทุกชิ้นครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ ครับ จานยังเป็นจานเดิมครับจานตากลมครับน็อตนี่เบิกใหม่นะครับ น็อตยึดจาน6ตัวเบิกใหม่ครับ กระบอกโช้คมาเป็นชิ้นครับประกอบใหม่ซีลทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ ครับ กระจกเบิกใหม่แท้นะครับกระจกแท้ใหม่นะครับ คาลิปปั๊มบน ครับ มาเป็นชิ้นครับนี่ก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนกระจกเปลี่ยนตาแมวใหม่โอลิงใหม่ครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนทีหลังได้ครับหัวโช้คนะครับน็อตปิดหัวโช้ค ครับ หรือไม่เปลี่ยนก็ยังใช้ได้ครับ แต่มันก็จะมีสนิมหน่อยนิดหน่อยครับ อันนี้ตุ้มปลายแฮนด์ยุค 90 นะครับ ครับลูกปืนคอ ลูกปืนแผงคอบนล่างเปลี่ยนใหม่ครับ เบิกใหม่หาตรงรุ่นเลยครับ ก็จะได้ ครับให้ดู ซูมกันจะชัดเลยครับผม ครับโซ่สเตอร์ใหม่ ครับ นึกว่าอะไร เป็นดินนะครับ ผ้าเบรกหลังนะครับ ปั๊มหลังนะครับ หางโซ่โช้คหลังใหม่ครับ อันนี้เบิกใหม่นะครับปิดโค้ง ปิดน็อตโค้ง ครับ นี่ใหม่ครับ นี่ใหม่ ผมให้ดูชัดๆเลยครับมือผมอาจจะไม่นิ่งนะครับมันไม่เหมือนขา จับกล้องนะ ครับ ครับชมประมาณนี้ครับผม ซูมเข้าใกล้ๆเลย ครับ พวกเกียร์เรียงใหม่ครับแต่ยังใช้เฟืองเกียร์เดิมอยู่ balancer เดิมอยู่ข้อเหวี่ยงเดิมอยู่ พวกก้านพวกลูกสูบเปลี่ยนใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับน็อต ครับ บางไม้ใหม่ครับน็อตบางไม้ครับ เอาเท่าที่หาเบิกได้นะครับ เพราะว่าเป็น ตาเหลี่ยมมันจะ อะไรบางตัวจะเลิกผลิตไปแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม ซีลครับซีลล้อหน้าลูกปืนล้อหน้าเปลี่ยนใหม่ บูททำการชุบเรียบร้อยพี่ชายเขาชุบมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่งมาครับ หม้อน้ำต่างๆ โอเคครับผมกล่องวาล์วเปลี่ยนใหม่นะมอเตอร์วาล์วใช้มอเตอร์วาล์วเดิมอยู่ ครับประมาณนี้ครับผม ดูรอบๆอีกรถอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ครับ ชุดชามคลัตช์ยังใช้ชุดชามคลัตช์เดิมอยู่ครับอาจจะมีเสียงคลัตช์นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ balancer นะครับ balancer ไปยิงทรายโดนตรงบ่าลูกปืนก็มีเสียง balancer นิดหน่อยนะครับ ไม่ถือว่าดังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูใต้เบาะด้วย ให้ดูใต้เบาะด้วยนะครับ คันนี้ผมจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าประกอบใหม่ทั้งคันครับผม ประมาณนี้ครับกระปุกตัวที่ยังใช้กระปุกเดิมอยู่ ครับกล่องวาล์วใหม่ ครับ กระปุก ประมาณนี้ครับผม ครับ พวกล็อกเบาะล็อกอะไรต่างๆนี่ประกอบใหม่หมดเลยนะครับ มาเป็นชิ้นเลยครับยิ่งกว่าโรงงานเลยครับ โรงงานยังมีปั๊มเบรกนี้มาเป็นก้อนนะครับปั๊มเบรกนี้มาเป็นก้อนเราแค่จับใส่ไล่น้ำมันเบรกได้อันนี้มาเป็นชิ้นเลยครับต้องเริ่มมาประกอบใหม่หมดเลยครับผม ครับส่งมาจากระยองครับผมพี่ชาย ครับพี่ชายรุ่นพี่ครับผม ครับ เบาะหุ้มมาใหม่พี่ชายเขาทำมาให้เรียบร้อย ครับ ก็สีก็มีแก้ถังไปนะครับแก้ก็คือติดสติกเกอร์ใหม่นะครับจากเดิมที่ เขาติดปีกนกมานะครับก็แก้ใหม่เป็นอย่างนี้เคลือบแลกใหม่ ครับพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ ครับ เดี๋ยวซูมเครื่องใกล้ๆกัน ครับ ซีลทุกตัวลูกปืนทุกตัวในเครื่องเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยครับ ลูกปืนนะหมายถึงลูกปืนนะแต่เกียร์ยังใช้เดิมอยู่เข้าเหวี่ยงเดิมครับชามคลัตช์เดิมอยู่ ครับ ท่อน้ำอะไรต่างๆเปลี่ยนใหม่นะครับ ปลายท่อแท้เบิกใหม่ สายน้ำมันเบรกสายแรงดันสูงเปลี่ยนใหม่ครับปลอกแฮนด์ใหม่ ใหม่ ผมจำไม่ได้เลยครับ <laughs> ว่าอะไรใหม่บ้าง โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงเลยครับผมมาทำงานครับเปิดสวิตช์กุญแจทำงาน ครับ เสียงก็นิ่งดีครับนุ่มดีครับผม ครับประมาณนี้ครับผม ครับระบบไฟต่างๆผมไล่ให้เรียบร้อยครับไฟหน้าไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยว ครับ ไฟหรี่ครับ รีเลย์เสียคันนี้รีเลย์เดิมผมก็เปลี่ยนรีเลย์นะครับ จำไม่ค่อยได้ครับคันนี้เยอะมากครับรายละเอียดเยอะจริงๆเพราะว่าเริ่มประกอบใหม่ทั้งคันจริงๆ ครับผม ครับ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าเราก็ยังใช้อะไหล่บางตัวเดิมอยู่เนาะ ครับผมแคร้งยังใช้แคร้งเดิมอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คระบบไฟดู ครับ เลี้ยว ซ้ายครับผม เลี้ยวขวาครับผม แต่ ไฟหน้า ครับดูไฟต่ำ อันนี้ไฟต่ำ ไฟสูง ครับ รุ่นตาเหลี่ยมจะไม่มีไฟ พัสซิ่งนะครับไม่มีครับรุ่นนี้ ครับ มันจะไม่มีมันจะมีสูงต่ำปิดเปิด ครับอันนี้ไฟหรี่นะครับ เดี๋ยวดูไฟเบรก ครับ ไฟเบรก ให้ดูหลอดไฟเลี้ยวกัน โอเคครับ ซักไฟขวา ซ้ายครับ ครับประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องเบาๆให้ฟังนะครับ ก๊อกของพี่ชายมันพังนะครับเปลี่ยนใหม่มือสองครับ มือหนึ่งก็หายากหน่อยราคาสูง ครับคาบูเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าคาบูตัวเดิม ไม่ไหวแล้วครับติดแงกลูกเร่ง ต้มยังไงก็ไม่ออก เอาลืมปิดไฟเลี้ยว <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ้ลเสียงเบาๆให้ฟัง ถ้าเกิน 2,000 รอบปั๊บ วาล์วจะปิดเสียงก็จะเปลี่ยนนะครับประมาณนี้ นี่วาล์วเปิด เสียงจะใหญ่ๆ ครับเดี๋ยวจะเบิ้ลให้มันเกิน 2,000 รอบเดี๋ยววาล์วปิด ครับเสียงจะเปลี่ยนครับ มีเสียง balancer ดังเบาๆครับผมนิดๆเพราะว่า balancer โดนยิงทรายมานะครับไปยิงโดนตรงบ่าลูกปืน หน่อยครับไม่ได้โดนเยอะโดนนิดนึงครับ ก็ผมพยายามขัดแล้วครับผมแต่ก็ ยังไม่เงียบสนิทนะครับแต่ก็ใช้ได้ครับดังประมาณนี้ไม่มีผลต่อความเร็วความแรงของรถครับ เพราะว่า เบิกใหม่ก็ไม่ได้แล้วครับไม่มีแล้วครับไม่มีผลิตครับเลิกผลิตนานแล้วครับ เดี๋ยวดูวาล์วครับ เดี๋ยวดูวาล์ว ครับ ผมจะมองผ่านกล้องไม่ค่อยชัดนะผมจะมองตัวจริงนะครับ ครับวาล์วทำงานปกติครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบรถอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ ด้วย ดับเครื่องก่อน โอเคครับเดี๋ยวดูรอบรถอีกทีนึง ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถอีกทีแล้วก็จบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งสั้นๆเอาไปลงในเพจนะเพราะว่าในเพจมันจะลงยาวไม่ค่อยได้นะครับเขาจะ จำกัดความละเอียดของวิดีโอครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกทีนะครับถ้าผมจะ จบคลิปแล้ว ครับ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมเข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับผมพี่ชายเจ้าของรถนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับ รุ่นพี่ที่ โรงเรียนเดิมนะครับ โรงเรียนเก่านะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายจริงๆครับผม ส่งมาให้ทำให้ประกอบนะครับ ก็เร่งให้เต็มที่ครับ ถ้าอะไรไม่ขาดไม่ รออะไรเสร็จไปนานแล้วครับผม โอเคครับผม ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยครับ ผมก็ทำสุดฝีมือเลยครับ เก็บรายละเอียดพยายามเก็บรายละเอียดครับ ให้มันดีที่สุดครับ คันนี้มัน มาเป็นชิ้นครับ ผมก็เลยไม่ได้ฟังเสียงเครื่องไม่ได้ทดสอบเครื่องตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ ว่าอาการครั้งแรกมันเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็เลยแนะนำพี่ชาย ตอนแรกใช้ข้อเหวี่ยงเดิมใช้ก้านเดิม ผมก็ เอะใจนะครับ ผมกลัวมันจะไม่จบ ผมก็เลยแนะนำพี่ชาย ผ่าเครื่องอีกรอบครับ เปลี่ยนก้านเลยครับผมก้านลูกสูบแหวนขยับไซส์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราได้ผ่าแล้วก็ให้มันจบไปนะ ก็คันนี้เลยผ่าเครื่อง2ครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ผมก็จัดให้ครับ โอเคครับผม สำหรับผมช่างหยัดนะครับ ขอตัว ลาไปก่อน เดี๋ยวไปทำงานแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ขอบคุณพี่ชายเจ้าของรถด้วยครับ ที่ไว้ใจอู่เล็กๆของผม ก็วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับผม โอเค สำหรับผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ